Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะนำมาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้นะครับผมก็ถึงคราวของ clan Link Joker แล้วนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับในวันนี้พี่ชินก็จะมา review ให้ฟังกันเลยว่า skill ความสามารถของการ์ดทุกใบใน clan Link Joker จากชุด วี จี ที บี ที สิบสอง สอง กล่องนี้นั้นเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มต้นด้วยอ่าขอเป็นสายนี้ก่อนละกัน มันจะมีตัวที่มันเป็นอ่า Light Chain ล่าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม นั่นก็คือซีรีส์อ่าของ Schwarz Shield Dragon นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill ของเซตนี้กันก่อนดีกว่า จะได้เข้าใจ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอธิบายแยกแต่ละเกรดเนี่ย เดี๋ยวเราจะงงนะครับผม งั้นเริ่มที่ตัวเริ่มก่อนเลยกับร่างเกรดศูนย์นั่นก็คือ Micro Hole Drago Kid นะครับผม ตัวนี้มีพลังโจมตี สี่พัน มีความสามารถอยู่ สอง อย่างด้วยกันจ้ะ ความสามารถอย่างที่ หนึ่ง เมื่อการ์ดที่ชื่อ Gravity Ball Dragon นะครับผมหรือก็คือร่างเกรดหนึ่งทำการ ride ทับ unit นี้ สามารถเปิดการ์ดนะครับผม เจ็ด ใบไม่เกินนะ บนสุดจากกองการ์ดคุณคือคุณจะเลือกจะเปิด หนึ่ง ใบก็ได้ หรือว่าจะเลือกเปิด ศูนย์ ใบก็ได้แล้วแต่แต่ส่วนมากก็น่าจะเปิด เจ็ด กันเนาะและสามารถหาร่างเกรด สอง หรือเกรด สาม หนึ่ง ใบขึ้นมือได้นั่นเองครับผม ร่าง สอง ก็ชื่อว่า Gravity Collapse Dragon ร่างเกรด สาม ก็ชื่อว่า Shield Dragon นั่นเองครับผม สามารถเลือกขึ้นมือได้ หนึ่ง ใบเลย นี่ก็จะเป็นความสามารถอย่างที่ หนึ่ง ของ Micro Hole Drago Kid นั่นเองนะครับผม ส่วนการ์ดที่เหลือก็ที่เปิดมา เจ็ด ใบเมื่อกี้ก็หลังจากที่หยิบขึ้นมือแล้ว หรือไม่มีก็ตามที่เหลือก็กลับเข้ากองแล้วก็สลับ มาถึงความสามารถอย่างที่ สอง ของตัวนี้กันดีกว่านะครับผม เป็นความสามารถในกรณีที่ว่าเรา ride ไม่ติดสายนั่นก็คือความสามารถประเภท auto เมื่อ unit clan Link Joker ที่ไม่ใช่ Gravity Ball Dragon ride ทับ unit นี้ก็คือเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ร่างเกรดหนึ่งนั่นเอง เราก็สามารถ call ตัวนี้ลงช่อง rear guard ได้ ซึ่งมันเหมือนกับเอฟเฟกต์ผู้เริ่มต้นนั่นเองประมาณนี้ คือถ้าเกิด ride ติดสายก็จะได้เปิด เจ็ด หาเกรดสองเกรดสามขึ้นมือ แต่ตัวนี้จะไม่ถอยลงมา แต่ถ้าเกิดหลุดสายตัวนี้ก็จะถอยลงมานั่นเองครับผม นี่คือความสามารถของ Micro Hole Drago Kid นั่นเอง มาถึงความสามารถของร่างเกรดหนึ่งกันต่อเลยนะครับผมนั่นก็คือความสามารถของ Gravity Ball Dragon นะครับผมตัวนี้อธิบายนิดนึงว่ามันมีเทคเขียนผิดนิดนึงเดี๋ยวอธิบายก่อนอ่ะเดี๋ยวทีละ skill เอา skill ที่ หนึ่ง ก่อน skill ประเภท Continue เกิดที่ช่อง Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Micro Hole Drago Kid ใน soul คุณ ก็คือมีไอตัวร่างแรกใน soul ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลา แม้แต่ turn ฝ่ายตรงข้าม มันก็จะกลายเป็นว่ามันยืนด้วยพลัง แปดพัน นั่นเองนะครับผม skill อย่างที่ สอง จ้า นั่นก็คือ skill เฮด auto เมื่อ unit clan Link Joker เกรด สอง ที่ไม่ใช่ชื่อตรงนี้เขียนผิดนะครับผมแต่นี้ไม่เขียนว่าที่ไม่ใช่ชื่อ Gravity Brawl Dragon ซึ่งมันกลายเป็นชื่อตัวเอง อันนี้คือเขียนผิด จริงๆต้องเขียนว่าเมื่อ unit clan Link Joker เกรด สอง ที่ไม่ใช่ชื่อ Gravity Collapse Dragon ทำการ ride ทับ unit นี้ อ่างั้นคือตรงนี้เขาเขียนผิดนะ เข้าใจตรงกันแล้วนะ พอละพออ่า clan Link Joker เกรดสองที่ไม่ติดสายคือหลุดสายนั่นเอง ride ทับ unit นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็เราจะบอกว่าสามารถสั่งใช้ skill ได้นั่นเอง ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Micro Hole Drago Kid ใน soul คุณ คือเรามีร่างเกรดศูนย์นะครับผม เราสามารถเปิดดูการ์ดไม่เกินเจ็ดใบบนสุดกองกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดที่ชื่อว่า Gravity Collapse Dragon ก็คือตัวเกรดสองนี่แหละ ไม่เกิน หนึ่งใบ ride ทับ unit นั้น แล้วก็สลับกองการ์ด พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเอาเกรดสอง ride ทับร่างมันตามสายปกติก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราหลุดสายเอาเกรด สอง ตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ร่างเกรดสอง ride ทับเอฟเฟกของร่างเกรดหนึ่งจะทำงาน ถ้าเกิดเรามีร่างเกรดศูนย์ใน soul เปิด เจ็ด ใบแล้วหาร่างเกรด สอง มา ride ต่อได้เลย จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับผม คือจะเป็น skill ที่เอื้อไม่ให้ช่วยในเรื่องของการหลุดสายนั่นเอง อ่ะโอเค ส่วน เจ็ด ใบที่เหลือเมื่อกี้ก็สลับกลับเข้ากองนะครับผมกลับเข้ากองแล้วก็สลับตามปกติ เกรด สอง เลยดีกว่าครับผม นั่นก็คือ Gravity Collapse Dragon นั่นเอง พลังโจมตี เก้าพัน จ้า skill มี สอง อย่างอีกแล้ว skill อย่างที่ หนึ่ง skill ประเภท Continue เกิดที่ช่อง Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Gravity Ball Dragon ใน soul คุณคือมีร่างเกรด หนึ่ง ตัวนี้จะบวกพลังโจมตี หนึ่งพัน ตลอดเวลานะครับผม ส่วน skill ที่ สอง skill ประเภท auto เมื่อ unit นี้ ride ทับการ์ดที่ชื่อ Gravity Ball Dragon ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Micro Hole Drago Kid ใน soul คุณ หรือคือมัน ride ติดสายนั่นเองนะครับผม อ่า ride ติดสายคือทุกอย่างครบ คุณสามารถเลือกอ่าล็อก rear guard ของคู่แข่งไม่เกิน หนึ่ง ใบ คือจริงๆ คือมันบังคับบังคับล็อกแหละ เพียงแต่ว่ามันเขียนว่าไม่เกิน หนึ่ง ใบ คือจะล็อกศูนย์ใบก็ได้ ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีการให้ล็อกอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ก็จะเป็น skill ที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดลงมาปุ๊บติดสายมีล็อกหนึ่งใบแน่นอน และการล็อกก็จะช่วยกดดันฝ่ายตรงข้ามในเรื่องของการบุกมานั่นเองครับผม ก็เป็นตัวที่โหดร้ายนิดนึง หรือว่าบางทีเนี่ยเราไปปิด combo เขาก็ได้ แล้วแต่ combo จะใช้ มาถึงร่างเกรดสามกันต่อเลยดีกว่านะครับผม นั่นก็คือ Schwarzschild Dragon นั่นเอง skill ยาวเหยียดเลยครับผม เอาทีละอย่างละกัน skill อย่างสุดท้ายก่อน skill ประเภท Continue เกิดที่ช่อง Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Gravity Collapse Dragon ใน soul คุณ ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก หนึ่งพัน ตลอดเวลา ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่หลุดสาย มีร่างเกรดสองอยู่ใน soul คุณนะครับผม ตัวนี้จะกลายเป็น หมื่นหนึ่งพัน ตลอดเวลาเลย แต่จริงๆก็ปกติของพวก Light Chain อยู่แล้ว ทีนี้ skill ที่สองจ้า skill ประเภท auto มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายก็คว่ำหนึ่ง แล้วเปิดการ์ดไม่เกิน ห้า ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ค้นหาตัวมันเองนะครับผมไม่เกิน หนึ่ง ใบจากทั้งหมดนำขึ้นมือที่เหลือกลับเข้ากเข้ากองการ์ดแล้วก็สลับทำไมถึงต้องหาตัวเอง เพราะว่ามันเป็นค่า cost ในการใช้ skill Limit Break ของเขานั่นเองนะครับผมอ่าคราวนี้มาดู skill อย่างสุดท้ายกัน skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น Limit Break สี่นั่นเอง ว้าว ก็เดี๋ยวเตรียมสี่ damage ก่อนละกันเนาะหนึ่ง สอง สาม A สี่อย่างนี้ละกันอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแบบนี้นะครับผม skill ก็คือ Counter Blast สาม แล้วก็ทิ้งตัวมันเองจากบนมือนะครับผมหนึ่งใบ และเลือกล็อก rear guard กับคู่แข่งไม่เกิน สาม ใบ คือโอ้โหโหดมาก คว่ำสามทิ้งหนึ่งและล็อกฝั่งตรงข้าม สาม ใบนะครับผมนี่คือว่าหนักมากๆเลย และนอกจากนี้ตัวนี้จะได้รับพลังโจมตีบวก หมื่น และบวกหนึ่ง cri จนจบ turn โอ้โห น่ากลัวมาก เพราะตัวมันเองตอนลงมาก็กด skill คว่ำหนึ่งเปิดห้าไปบนหาตัวมันเองได้แล้ว ยังสามารถมีกด skill Limit Break คว่ำสามนะครับผม แล้วก็เลือกล็อกสามใบบวกหมื่นบวก cri ได้อีก โอ้โห ถ้าเกิดไม่มี พี จี นี่เหนื่อยแน่นอนนะครับผม เพราะมันบวกหนึ่ง cri เข้าไปด้วย นั่นเอง ดังนั้น Schwarzschild Dragon จะเป็นตัวที่มี combo ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผม แต่มีเงื่อนไขยุ่งยากตรงที่ว่ามันจะต้องทิ้งตัวมันเองกับกิน Counter Blast เยอะนิดนึง อ่ะ แต่นี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดของตระกูล Light Chain ตระกูลนี้ครับผม นั่นก็คือไล่ไปเลยร่างเกรด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองจ้า คราวนี้มาเริ่มที่เกรดศูนย์ธรรมดากันต่อเลยเนาะ อ่ะมันก็จะมี stand trigger มี draw trigger มี critical trigger ที่มันไม่มีเอฟเฟกนะครับผม ขอข้ามเลยนะนำมาวางไว้เป็น counter blast ละกันนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวขอสักใบหนึ่งอ่ะเผื่อจะได้สี่ damage อ่ะประมาณนี้ เกรดศูนย์ตัวเริ่มสายอื่นกันบ้างกับ White Knight f r i e n l i นะครับผม ตัวนี้พลังโจมตี สี่พัน มี skill สอง อย่างด้วยกันจ้า skill อย่างแรกคือ skill ประเภท auto ผู้เริ่มต้นนะครับผม อ่ะก็คือโดน clan เดียวกันไล่ทับถอยนั่นเอง ก็ไม่พูดยาว skill ที่ สอง ดีกว่า skill ประเภท auto นะครับผม เกิดที่ช่อง rear guard นำตัวนี้เข้าสู่ soul คุณ เมื่อ unit ที่ถูก unit นี้ทำการ boost นะครับผมเป็น clan Link Joker ที่มีความสามารถ Limit Break สี่ และโจมตี hit vanguard สามารถจ่ายค่า cost ถ้าเกิดจ่ายก็ได้จั่วหนึ่ง ก็คือถ้าเกิดทำการ boost ให้กับ Link Joker ที่มี Limit Break สี่ อย่างนี้นะครับผม แล้วตี hit vanguard หลังจากที่ทำการ damage check อะไรกันเรียบร้อยแล้ว ก็เอาเข้า soul แล้วก็จั่วการ์ดเพิ่ม หนึ่ง ใบแค่นี้เองครับผมเป็นตัวที่เป็นตัวเริ่มที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายนั่นเองเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเร่งจั่วนะครับผม คราวนี้มาดูตัวเริ่มอีกสายหนึ่งบ้าง นี่จะเป็นตัวเริ่มของคนที่อยากเล่นสาย Star Vader นะครับผมนั่นก็คือ Star Vader Dusktail Unicorn นั่นเอง skill มีอยู่ สอง อย่างด้วยกันพลังโจมตี ห้าพันตามปกติอ่ะ skill ที่ หนึ่ง ก่อนดีกว่า skill ประเภท auto ผู้เริ่มต้นอีกแล้วนะครับผมงั้นไม่พูดถึงแล้วนะ skill ที่ สอง จ้า skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง แล้วก็นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณนะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Link Joker และคู่แข่งของคุณมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ เลือกล็อก rear guard ของคู่แข่งเพิ่มอีกหนึ่งใบนั่นเอง จริงๆ ถึงจะบอกว่ามันสำหรับสาย Star Vader แต่มันก็ไม่ได้ skill เกี่ยวข้องกับการติดชื่อ Star Vader อะไรมากนะครับผมนั่นคือไม่ต้องซีเรียสหรอกที่จริงเล่นสายไหนก็ได้ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมุติว่าเนี่ยใน turn นี้พี่ชินได้ทำการล็อก rear guard ฝ่ายตรงข้ามไปแล้ว จากเอฟเฟกของใครก็ได้ อาจจะเป็น Schwarzschild หรือยังไงก็ได้นะครับผม เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกตัวนี้ได้ Counter Blast หนึ่งนะครับผม นำตัวนี้เข้าสู่ soul ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีการที่โดนล็อกอยู่ เราก็จะสามารถล็อกเพิ่มได้อีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับผมก็จะกลายเป็นว่าโหดในเรื่องของการล็อกซ้ำซ้อนนั่นเองทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหนื่อยกับการบุกเรานั่นเองครับผม จริงๆแล้วเนี่ยโดนล็อกก็โหดแล้วนะ อย่างเช่นแบบโดนล็อกอ่าโดนล็อกไปสักข้างหนึ่งอย่างเงี้ยทำให้การโจมตีนั้นเนี่ยมันจะหายไปทีหนึ่งแน่นอนก็เหนื่อยแล้วนั่นเอง นี่จะเป็นความสามารถที่เป็นอ่าเอกลักษณ์อันโดดเด่นของ Link Joker ครับผมนั่นคือการล็อกฝั่งตรงข้าม เกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าเนาะกับเกรดหนึ่งใบแรกเลยจ้า Star Vader ยิงกระหน่ำลูเทเนียมนะครับผม ตัวนี้พลังโจมตี หกพัน skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto กับที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Soul Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้ทำการ boost ให้ unit ที่ชื่อ Star Vader Nebula Lord Dragon หรือคือตัวหน้ากล่องตัวนี้นั่นเองนะครับผม สามารถจ่ายค่า cost ได้จ้ะถ้าจ่ายนะครับผม unit ที่ถูก boost จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มอีก ห้าพัน จนจบ turn อ่าอย่างเช่นเนี้ยสมมุติว่าเรามี soul อย่างนี้อยู่แล้วกัน นะครับผม ก็ทำการ boost โจมตีกันไปอย่างเงี้ย ปกติก็จะได้แค่ หมื่นหนึ่งพันบวกหกพัน จริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราว่ากด skill ตัวนี้เมื่อมัน boost ให้กับ Nebula Lord กด skill เลยครับผม Soul Blast หนึ่ง แค่นี้ก็จะแถมพลังให้ Nebula คุงอีก ห้าพัน แล้วนั่นเอง โอ้โห ก็จะตีทะลุ สองหมื่นหนึ่งพัน ไปได้อย่างสบายๆ นั่นเองครับผม เป็น combo ที่โหดมาก แถม combo นี้เนี่ยใช้ตอนอยู่ rear guard ก็ได้ อย่างเช่นอย่างเงี้ยก็ได้ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเล่นคู่กับคนที่เล่นสายอ่า Nebula Lord ได้ดีนั่นเองครับผม เกรดหนึ่งใบต่อมา นั่นก็คือผู้เปิดผู้เปิดไม่ใช่ผู้เปิดผู้เปิดประตูทมิฬนะครับผมพูดมากลิ้นพันมากตอนนี้อ่ะพลังโจมตี เจ็ดพัน ก่อน skill มีแค่อย่างเดียวนะครับผม skill ประเภท auto เลือกทิ้งการ์ดบนมือของคุณหนึ่งใบ เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Link Joker และจำนวน rear guard ของคู่แข่งมี สอง ใบหรือน้อยกว่าก็ได้ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ คือมันเป็นตัวที่ลงมาทิ้ง หนึ่งจั่วหนึ่ง นั่นเองนะครับผม แต่ข้อดีของการทิ้ง หนึ่งจั่วหนึ่ง ของมันก็คือช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนมือไงเผื่อเราไม่มีการ์ดที่ต้องการอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งก็คือในกรณีเอฟเฟกที่ว่าฝ่ายตรงข้ามต้องมี rear สองใบหรือต่ำกว่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าการที่โดนล็อกจะไม่นับเป็นจำนวน rear guard นะครับผม การที่โดนล็อกจะไม่นับนะ สมมติว่าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดเต็มสนามเลยอย่างเงี้ย ก็เท่ากับมี rear ห้าใบจริงไหม แต่ถ้าเกิดเราไปล็อกการ์ดฝ่ายตรงข้ามสักสองใบ เท่ากับว่า rear ในสนามเขาจะมีแค่สาม การที่โดนล็อกจะไม่ถือว่าเป็น rear อยู่ในสนามนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวนี้จึงใช้งานง่ายสำหรับ clan Link Joker อยู่แล้วนั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับ Paradox Nail f e r i l นะครับผมพลังโจมตี หกพัน จ้า skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่งนะครับผม เมื่อ unit นี้ทำการ boost ให้ unit clan Link Joker ที่มีความสามารถ Limit Break สี่ สามารถจ่ายค่า cost ได้จ้ะ ถ้าเกิดจ่าย unit ที่ถูก boost จะได้รับพลังอีก สามพัน นะครับผมแถมให้อีก สามพัน เลย จนจบการต่อสู้นั่นเองอ่ะสมมติว่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับผมทำการโจมตีเลย boost ให้ด้วย จังหวะนี้เนี่ยอ่ะมัน boost ให้กับ Limit Break สี่ไง กดเอฟเฟกเลย Counter Blast หนึ่ง แถมพลังให้อีก สามพัน จะจบการต่อสู้ครับผมอ่าก็เรียกได้ว่าเอามาช่วยเร่งพลังกันได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียว เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมนั่นก็คือ Star Vader กรงเล็บปีศาจลันตันนั่นเองครับผม พลังโจมตี เจ็ดพัน ความสามารถมีแค่อย่างเดียวแต่น่ากลัวมาก ความสามารถประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เท่านั้น เมื่อ rear guard คู่แข่งถูกล็อกโดยความสามารถของการ์ดคุณ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Link Joker ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สองพัน จนจบ turn อ่ายกตัวอย่างด้วยชวาชัยดราก้อนก็ได้นะครับผมอ่าแบบนี้แล้วกันชวาชิลดราก้อนนะ คราวนี้เอฟเฟกก็จะบอกว่าถ้าเกิดมีการล็อกเกิดขึ้นพลังก็จะบวกจริงไหม สองพัน สมมุติว่าพี่ชินกด skill ของชวาชิลดราก้อน counter blast สามไปเลย แล้วก็ทิ้งตัวเองจากบนมือ แล้วก็เลือกล็อก rear guard ฝ่ายตรงข้ามสามใบ ล็อกล็อกล็อกแบบเนี้ย ตรงนี้เนี่ย ดันตันจะบวกพลังสามรอบก็จะบวก สองพัน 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 เพราะว่าเขาเห็นการล็อกสามรอบก็จะบวก สองพัน ตามนั้นนะครับผมทำให้เป็นตัวที่บอกว่าต่อพลังในช่วงท้ายเกมได้เวอร์มากๆนั่นเอง ยิ่งล็อกเท่าใหญ่เท่ามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งตีแรงมากเท่านั้นนะครับผมเรียกได้ว่าน่ากลัวจริงๆกับความสามารถของตัวนี้เลย เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมอ่ะเป็นเป็น พี จี กับ Star Vader แห่งกำแพง Prometheum Prometheum นะครับผมใบนี้ขอไม่พูดถึงนะ พี จี น่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือเวลาเขาตีมาอ่าแล้วก็ส่งใบนี้มาป้องกันจากมือ แล้วก็ทิ้ง clan เดียวกันเป็นค่า cost แค่นี้การโจมตีที่จะเข้ามาใน clan เดียวกันกับการ์ดใบนี้ก็จะไม่เข้าแล้วนั่นเอง ก็เป็น พี จี ของลิงก็กันลิงได้นะครับผมแต่ตอนทิ้งต้องทิ้งลิงเหมือนกันนะ มาถึงเกรดสองกันต่อเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างอ่าเกรดสองใบแรกเลยกับ Gamma Burst f e r i l นั่นเองครับผม พลังโจมตี แปดพัน มีความสามารถแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard หรือ rear guard ของคุณ มี clan เป็น clan Link Joker ที่มีความสามารถ Limit Break สี่ ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้ หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าอ่าเรามี van อย่างนี้นะ เรามี rear อยู่อย่างนี้นะ van เป็น Link Joker ที่มี Limit Break สี่ด้วย พอตัวนี้สั่งโจมตีปุ๊บ ก็บวกอีก สามพัน เป็นตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองครับผม โอเคเลย เป็นตัวที่ตีง่ายสบายตีคล่องนะครับผม ตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช้งานง่ายมาก เกรดสองมาถัดมาครับผมกับผู้เลงยิงแกนกลางเอกภพนั่นเอง พลังโจมตีนี้คือ แปดพัน อยู่แล้วนะครับผม skill มีแค่อย่างเดียวจ้า skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับผม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Link Joker และคู่แข่งของคุณมีการ์ดที่โดนล็อกอยู่ เราสามารถเลือกล็อก rear guard ของคู่แข่งได้อีกหนึ่งใบ ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกซ้ำซ้อนนั่นเองครับผมว่าอย่างเช่นบอกว่าใน turn เนี่ยมีการล็อก rear guard ฝั่งตรงข้ามไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็โจมตี hit vanguard ฝั่งตรงข้ามอ่าแน่นอนว่าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดที่โดนล็อกอยู่ แล้วก็สามารถใช้ skill ตัวเนี้ยล็อก rear guard เขาเพิ่มอีกหนึ่งใบโอ้โห โหดนะครับผมแอบโหดนิดนึง แต่น่าเสียดายคือพลังมันน้อยไปนิดพลัง แปดพันทำให้อาจจะต่อพลังยากไปหน่อย แล้วก็ไม่ได้ติดชื่อ Star Vader ด้วย เกรดสองต่อเลยนะครับผมกับราโมจ้าตัวนี้พลังโจมตี แปดพัน นะครับผมความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวแอบหงายนิดนึง ต้อง counter blast หนึ่ง clan Link Joker เท่านั้นด้วยนะ เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Link Joker สามารถจ่ายค่า cost ได้ครับผม ถ้าเกิดจ่าย unit นี้จะได้รับพลังโจมตีบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ ก็คือเมื่อตีปุ๊บ อ่า คว่ำหนึ่งบวก สี่พัน เลยแค่นั้นเอง แต่ว่าเนื่องจากเป็น skill ประเภท auto นะครับผม เราไม่สามารถตีแล้วคว่ำสัก สี่ บวกไปสัก สี่ รอบอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผม มันได้แค่ครั้งเดียว เพราะว่ามันเป็น skill ประเภท auto ไง เราตีหนึ่งครั้งก็คว่ำและบวกพลังได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม ขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะ จะได้เล่นไม่ผิดกัน เกรดสองมาสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ Star Vader กรงเล็บแห่งความโกรธ Neopian นะครับผม พลังโจมตี เก้าพัน นั่นเองจ้า skill ง่ายๆอย่างเดียวคือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูกล็อก โดยความสามารถของการ์ดคุณ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Link Joker ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สองพัน จนจบ turn นั่นเอง ก็สมมติตัวนี้อยู่ช่อง rear guard แล้วก็มีการล็อกฝั่งตรงข้ามเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับผม ล็อกหนึ่งครั้งก็บวก สองพัน ล็อกสามครั้งก็บวกไปสามรอบแบบนี้นั่นเอง เป็นอะไรที่ปั๊มพลังได้โหดมากอย่างที่บอกนั่นเองครับผม มาถึงเกรดสามกันต่อเลยดีกว่าจ้า อ่าใบแรกเลยกับ Schrödinger's Lion นะครับผมพลังโจมตี หมื่น จ้า skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ฝ่ายตรงข้าม ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan Link Joker ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สองพัน จนจบการต่อสู้ ก็คืออ่ะตัวนี้ หมื่น พอตีไปฝ่ายตรงข้ามปุ๊บบวก สองพัน ทันที ก็กลายเป็นตี หมื่นสองพัน นั่นเองครับผมอ่ะก็เป็นตัวที่ตีแรงตีง่ายต่อ boost ง่ายนั่นเอง เกรดสามใบถัดมาครับผมนั่นก็คือ Catastro Stinger นั่นเอง skill มีแค่อย่างเดียว skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อ unit clan Link Joker เกรดสามของคุณเข้าสู่ช่อง vanguard ตัวนี้พลังบวก หมื่น จนจบ turn ครับผม ก็ใช้งานไม่ยากสมมุติว่าเอเป็นแบบไหนดีนะอ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่าพอเข้าสู่ช่วง ride phase ปุ๊บก็ ride ตัวนี้ลงมา แค่นี้เนี่ยตัวนี้ก็บวก หมื่น แล้วนั่นเอง เป็นตัวที่เมื่อเห็นเกรดสามเข้าช่อง vanguard ก็บวกพลังให้ หมื่น ทันทีครับผมเป็นตัวที่โหดมากๆเลย มาถึงเกรดสามใบถัดมาจ้า นั่นก็คือคมดาบไร้ใจ Hard Race นั่นเองนะครับผม Skill ตัวนี้มีความสามารถ สอง อย่างด้วยกันนะครับผม skill ที่ หนึ่ง นั่นก็คือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น counter blast สองจ้า เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายก็เลือก rear guard ของฝั่งตรงข้ามคู่แข่งหนึ่งใบทำการล็อกทันทีครับผม ก็ง่ายๆเลย ตีปุ๊บ ถ้าเกิดตีฮิตขึ้นมา อ่า แล้วก็คว่ำสอง ล็อกเข้าหนึ่งใบทันที แต่เนื่องจากเป็น skill ประเภท auto นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราตีฮิตหนึ่งครั้งก็ล็อกได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ไม่ใช่แบบตีฮิตหนึ่งทีแต่คว่ำสี่ล็อกสองอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ skill ที่สองครับผมนั่นก็คือ skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard เหมือนกัน เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สามพัน จนจบ turn นะครับผม อ่ะ ก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นตัวที่ตีแรงนั่นเอง ตีปุ๊บบวก สามพัน แต่ว่าก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมว่ามันตีได้แค่ หมื่นสามพัน มันทำให้แบบต่อพลังง่าย เหมาะเอาไป combo กับ skill แรกของเขานั่นเองจ้า มาถึง การ์ดใบสุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นก็คือตัวที่โหดร้ายอีกใบหนึ่งนั่นก็คืออ่าชื่อเต็มๆเลยดีกว่ากับ Star Vader Nebula Lord Dragon นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แนะนำว่าผมว่าให้นำไปใช้กันเพราะมีความเก่งกาจค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับผมก่อนที่ตัวอื่นใหม่ๆจะมาก็นะใช้ตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้มาดู skill กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง skill มี สาม อย่างด้วยกันนะครับผมเอาอย่างสุดท้ายก่อนดีกว่า skill ประเภท Continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ขุนนางนั่นเองครับผมก็คือถ้าเกิดมีการ์ด clan อื่นอยู่อย่างเช่นแบบเนี่ยมีตัวเนี้ยอยู่ในสนามตัวนี้ก็จะตีไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็มีขุนนางก็ตีกลายเป็นตีไม่ได้ทั้งคู่นั่นเอง skill ที่สองจ้า skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard อีกแล้วนะครับผมมีค่า cost เป็น Counter Blast สองใบ พอจ่าย skill ปุ๊บก็สามารถเลือกล็อก rear guard ในแถวหลังของคู่แข่งได้หนึ่งใบทันทีครับผมก็ง่ายๆเลยอยู่อารมณ์ดีคว่ำสองล็อกแถวหลังฝั่งตรงข้ามเขาหนึ่งใบเลยง่ายๆครับผมก็จะมีข้อเสียคือล็อกได้แค่แถวหลังเท่านั้นแต่ถ้าเกิดมาล็อกแถวหน้าได้มันจะเป็นตัวที่แบบขี้โกงมากนะครับผมดังนั้นก็ให้มาล็อกแถวหลังไว้เนี่ยดีแล้วนะ มาถึง skill สุดท้ายของเขานะครับผม skill อันที่หนึ่ง skill ประเภท Continue เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น Limit Break สี่นะครับผมใน turn ของคุณคือเฉพาะ turn เราเท่านั้น unit clan Link Joker ทั้งหมดในแถวหน้าแถวหน้าก็คือ สาม ตัวหน้าที่ไว้ตีได้นะครับผมอ่าจะได้รับพลังโจมตีบวก สามพัน ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกของคู่แข่งคุณก็คือฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดไม่มีการ์ดที่โดนล็อกเลยก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นแต่สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามนะครับผมโดนล็อกไปหนึ่งใบ แถวหน้าทุกใบเราพลังบวก สามพัน ทุกตัว vanguard ด้วยนะเพราะคือแถวหน้าคือนับ vanguard ด้วยและถ้าเกิดโดนล็อกสองตัวล่ะก็จะบวก สามพัน ไปสองรอบกลายเป็นบวก หกพัน ไปเลยทุกๆใบแถวหน้าซึ่งถ้าเกิดยิ่งล็อกมากเท่าไหร่พลังก็ยิ่งมหาศาลเท่านั้นนี่จึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมากสมมติง่ายๆเอาตัวเนี้ย ride ทับตัว break ride ที่มาจากชุด ที ดี ล็อกสองใบแล้ว แล้วแค่นี้แถวหน้าเราก็บวกหกพันแล้ว เกิดอารมณ์ดีคว่ำอีกสองล็อกอีกแถมอีกหนึ่งใบอย่างเงี้ยโอ้โห ล็อกสามใบพลังแถวหน้าเราบวกเก้าพันทุกตัวเรียกได้ว่าแทบจะปิดเกมกันไปเลยนั่นเองนะครับผม ดังนั้น Nebula Lord Dragon จึงเป็นสายที่ค่อนข้างจะแอบโหดในเรื่องของการปั๊มพลังนิดนึงนั่นเอง ใครที่ต้องการเล่น Link Joker แบบว่าตีแรงๆ ตีหนักๆ ล็อกมันๆ แล้วก็สาย Star Vader Nebula Lord Dragon ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดทุกใบนะครับผมที่พี่ชินได้นำมา review กันใน clan Link Joker จากชุด วี จี ที บี ที สิบสองขีดสองกล่องนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย